เออนะคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมที่โฟมปล่อยมาทุกคนที่ผมสงสารมากนะครับปล่อยมาทีนี่ไม่ได้ตั้งตัวแล้ว
ข่าวเกี่ยวว่าพระเอกโรบอทที่ไป มีอะไรกับสาวประเภทสองแล้วก็ ข่าวหนักอยู่อะไรเงี้ยค่ะได้ยินข่าวนี้มาบ้างไหมคะ
ผม ยืนร้องอยู่บนเวทีนี่ผมอยากจะลงไปช่วยมากเลย
มันเคยสัมภาษณ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เออค่ะ
ข่าวนี้เขาเคยสัมภาษณ์ไปแล้วนะฮะคือก็มีคนพูดตลอด
นะครับผม
เออ
ใช่
ลงไป
ผมไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะว่าไม่ได้ทำ
คอนเสิร์ตคงไม่ได้เสร็จแค่วันนี้นะฮะ นะครับผมวันนี้ดีใจมากๆนะครับผมทุกคนน่ารัก
ล่าสุดเขาบอกว่าเหมือนมีติด
มี
โรค
มากๆนะครับแล้วก็เต็มที่กับพวกเรา
แบบว่าติดเชื้ออะไรอย่างงี้
ผิดคนแล้วครับไม่ใช่ผมนะฮะ
มากๆจริง เพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายของผมแล้วไหนใครที่
ไม่ใช่ผมแน่นอนแน่นอนครับผม
ตกใจตกใจไหมคะข่าวมันแบบซ้ำไปซ้ำมา
พร้อมจะ dance ขอเสียงหน่อยได้ป่ะ
ตกใจไหมเหรอฮะคือถามว่าคิดแล้วดีกว่าคิดแล้วเพราะว่าผมโดนมาตั้งแต่เข้าวงการ
ถ้าพร้อมแล้วงั้นเรามา check it out ฟัง feel จะไม่ได้ติ๊กตักกับเพลงสุดท้ายกลัวที่ไหน
ข่าวแบบกระเทยกับเกย์ คิดแล้ว
อันนี้เหมือนแบบว่าติดเชื้อที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันเรา
เรื่องติดเชื้อที่ไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนฮะ
เราแข็งแรงดีแข็งแรง
ผมแข็งแรงดีผมดูแลตัวเองดีแล้วผมไม่ได้ไปมั่วๆครับผม
แต่ยังไม่ได้คบใครไม่ได้คบเป็นสาวประเภทสองอะไรอย่างงี้
ไม่มีจริงครับไม่มีแน่นอนครับผม
เคยมีคุยกับสาวประเภทสองอะไรที่แบบสนิทกันเป็นพิเศษอะไรมีบ้างไหมอะ
คือก็มีเพื่อนๆเป็นสาวประเภทสองก็มีแต่เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาแบบนั้นนะฮะ
จะหาตัวคนพูดไหมคะอย่างนี้
อะไรฮะ
คิดจะหาตัวคนพูด
คือคนพูดมันก็พูดไปหมดแหละครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไป ปิดปากใครยังไง
เราซีเรียสไหมคะเพราะข่าวมันดูเหมือนแบบว่าใหญ่โตจนแบบไปติดโรคอะไรเงี้ย
คือถามว่าซีเรียสไหมถ้าเป็นเรื่องจริงจะซีเรียสครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ตกใจมากเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะมีข่าวแบบนี้มาก่อนโอเคข่าวเกย์ข่าวอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าข่าวติดโรคนี่ผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วครับ
แข็งแรงดี
แข็งแรงดีแข็งแรงดีครับผม